สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งจะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อที่ดินแล้วก็อาคารนะคะที่จะซื้อในนามบริษัทว่าจะมีผลกระทบในเรื่องของกำไรขาดทุนหรือว่าเรื่องของภาษียังไงบ้างนะคะ ค่ะเคสนี้ค่ะมีลูกค้าท่านหนึ่งของพี่เก่งนะคะที่เป็นลูกค้าที่ดูแลกันอยู่เลยนะคะได้โทรมาปรึกษาว่าเขาอยากจะมีการซื้อที่ดินแล้วก็มีการซื้ออาคารที่อยู่ในที่ดินผืนเดียวกันเนี่ยนะคะว่าถ้าจะซื้อในรูปแบบเงื่อนไขแตกต่างกันเนี่ยจะมีผลกระทบกับเรื่องของกำไรขาดทุนยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวพี่เก่งขอเล่าเป็น step อย่างนี้นะคะคือลูกค้าท่านนี้ค่ะปรึกษาว่ากรณีที่เกิดจะซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะมันมีอาคารอยู่ด้วยในมูลค่าของที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ประมาณสัก10ล้านบาทนะคะเขาก็ปรึกษาว่าจะซื้อในรูปแบบไหนดีนะคะหรือว่าจะมีการกู้ยืมเงินแบบไหนดีเพื่อจะทำให้ปลายทางของตัวรูปของกำไรสุทธิของบริษัทนะคะมีกำไรที่ลดลงแล้วก็เพื่อจะได้ save ภาษีด้วยนะคะคำถามที่น้องท่านนี้เขาถามนะคะก็มีทั้งหมด4เงื่อนไขให้ทางพี่เก่งช่วยแนะนำนะคะก็คืออันแรกนะคะเขาอยากจะถามว่าถ้าจะซื้อที่ดินโดยการที่1นะคะจะเพิ่มทุนดีหรือเปล่านะคะในมูลค่าของที่ดินที่จะซื้อเข้ามา10ล้านบาท2นะคะถ้าไม่เพิ่มทุนจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินจากกรรมการมาซื้อดีไหมนะคะอันที่3ค่ะหรือว่าจะไปทำเรื่องของการกู้แบงก์เลยนะคะกู้จากธนาคารเพื่อจะมาซื้อที่ดินตรงนี้ดีหรือเปล่านะคะอันที่4ค่ะก็ถามว่าถ้าจะไม่ทำทั้ง3เงื่อนไขเนี่ยจะมาใช้วิธีการกู้ยืมเงินจากบุคคลภายนอกซึ่งเป็นอาจจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนเงี้ยดีหรือเปล่านะคะทีทั้ง4เงื่อนไขเนี่ยพี่เก่งก็ได้อธิบายน้องไปแล้วนะคะแล้วก็อยากจะสรุปคลิปนี้ให้พวกเราฟังเพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้พวกเราได้เกิดเจอเคสแล้วเอาไปเป็นข้อมูลเทียบเคียงนะคะก่อนอื่นนะคะเราต้องรู้ก่อนค่ะว่าตัวที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอาคารที่ติดมาเนี่ยนะคะตัวที่ดินนี่นะคะเป็นทรัพย์สินที่ไม่สามารถหักค่าเสื่อมราคาได้เนื่องจากว่าที่ดินนะคะราคาตลาดมันมีการเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะหลักการสรรพากรหลักการบัญชีก็เลยไม่ให้มีการคิดค่าเสื่อมราคาเนื่องจากว่าราคาไม่มีการเสื่อมนะคะมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะในส่วนตัวอาคารนะคะในหลักการของบัญชีและสรรพากรนะคะก็เหมือนกันนะคะก็คือให้สามารถหักค่าเสื่อมราคาได้แล้วก็หักตามอายุการใช้งานนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยตึกตึกหนึ่งนะคะที่เราซื้อมาหรือว่าที่มีการสร้างใหม่เนี่ยอายุการใช้งานก็จะเป็น20ปี30ปี50ปีอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางผู้บริหารนะคะว่าจะตัดค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่นะคะทีนี้ค่ะในประเด็นที่น้องเขาถามมานะคะพี่เก่งขอสรุปดังนี้นะคะประเด็นแรกเรื่องของการเพิ่มทุนแล้วก็เอาเงินที่เพิ่มทุนมาซื้อทรัพย์สินนะคะเราจะเห็นว่าในกรณีที่เรามีการเพิ่มทุนจากผู้ถือหุ้นนะคะแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปซื้อทรัพย์สินเนี่ยในแง่ของบัญชีจะมีการบันทึกทรัพย์สินเข้ามาในมูลค่า10ล้านบาทนะคะก็แยกเป็นที่ดินกับอาคารนะคะแล้วก็ในเรื่องของทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มอีก10ล้านนี่นะคะในแง่ของบัญชีนะคะก็มีการเพิ่มในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะซึ่งในแง่ของตัว รายการที่ไปแตะเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่มีนะคะสำหรับกรณีที่มีการเพิ่มทุน แต่ว่าพออาคารที่เราซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีการบันทึกค่าเสื่อมตามอายุการใช้งานนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มทยอยตั้งแต่เราพร้อมใช้งานแล้วก็มีการตัดค่าเสื่อมราคานะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในปีที่เรามีการบันทึกค่าเสื่อมนะคะ ประเด็นที่2ค่ะ ข้อที่2คือเรื่องของการยืมเงินผู้ถือหุ้นนะคะ หรือว่ายืมเงินกรรมการมาซื้อที่ดินนะคะ เคสนี้นะคะพี่เกดได้อธิบายน้องไปแบบนี้นะคะ ว่าการที่เรายืมเงินจากผู้ถือหุ้นหรือกรรมการเข้ามาเนี่ยค่ะ เงินที่เข้ามาวันนั้นนะคะ ก็บันทึกไว้เป็นหนี้สินนะคะหนี้สินตัวนี้ค่ะ ก็ต้องมีการตกลงกันว่า1นะคะต้องมีการทำสัญญานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการคิดค่าใช้จ่าย เช่นคิดดอกเบี้ยมีการคิดระหว่างกันหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยกรรมการก็เป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะคะ อาจจะมีการคิดดอกเบี้ยหรือไม่มีการคิดก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราตกลงกันไว้ ถ้าเกิดเรามีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันนะคะ ตัวบริษัทเองก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือเป็นรูปของดอกเบี้ยจ่ายจากเงินกู้ที่เรากู้ยืมมาแล้วก็ตัวดอกเบี้ยจ่ายนะคะ ก็จะไปทำให้ตัวกำไรเราลดลงในปีนั้นๆนะคะ ที่มีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกัน ส่วนรายการที่มีการรับเงินเข้ามาก็บันทึกทรัพย์สินเข้ามาโดยแยกเป็นที่ดินกับสิ่งปลูกสร้างเหมือนกันนะคะ ประเด็นที่3ค่ะในเรื่องของการไปกู้แบงค์นะคะกรณีที่เราจะซื้อที่ดินสิ่งปลูกสร้างเราไปกู้ยืมเงินธนาคารนะคะ ธนาคารเองก็จะดูว่า1นะคะในงบการเงินเราค่ะมีความน่าเชื่อถือไหมแล้วก็มีความสามารถในการชำระหนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าโอเคงบเราออกมาสวยนะคะแล้วก็แบงค์สามารถจะปล่อยเงินกู้ให้เราได้เนี่ยเราก็สามารถจะกู้ยืมเงินแบงค์เข้ามานะคะ ก็จะเหมือนกับกรณีที่เรากู้ยืมเงินจากกรรมการนะคะ แต่ว่าการกู้ยืมเงินจากแบงค์นะคะ เงื่อนไขคือยังไงเราก็ต้องมีดอกเบี้ยจ่ายนะคะ ก่อนจะมีดอกเบี้ยจ่ายก็มีค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมการกู้ยืมนะคะหรือถ้าเกิดต้องไปจดจำนองต่างๆ ก็อาจจะต้องมีการค่าใช้จ่ายในเรื่องของตรงที่กรมที่ดินด้วยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ยเรทที่ธนาคารกำหนดเอาไว้ ซึ่งก็จะมากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่เรายืมจากกรรมการกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะ ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากการกู้ยืมเงินแบงก์ก็เป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งในงบกำไรขาดทุนเรานะคะ ก็ทำให้ตัวค่าใช้จ่ายเราเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็กำไรก็ลดลงทำให้ภาษีก็ลดลงนะคะ ทีนี้ในการบันทึกของการกู้ยืมเงินของแบงก์เนี่ยค่ะ ในฝั่งที่เรากู้ยืมเงินออกมาเนี่ยก็ต้องมีการเปิดเผยหมายเหตุในงบการเงินด้วยนะคะ ว่ามีการยืมเงินมาเท่าไหร่นะคะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็มีการผ่อนชำระเท่าไหร่บ้าง ซึ่งเป็นข้อมูลที่ต้องเปิดเผยในหมายเหตุประกอบงบการเงินของผู้สอบบัญชีด้วยนะคะ ขอย้อนกลับไปในกรณีที่ยืมเงินจากกรรมการก็ต้องเปิดเผยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าก็ดอกเบี้ยก็ต้องมีการระบุไว้ในหมายเหตุเช่นเดียวกันนะคะค่ะในกรณีที่4นะคะที่น้องปรึกษามาคือกรณีที่ยืมเงินจากบุคคลภายนอกนะคะพี่เก่งก็อธิบายว่าไม่ได้แตกต่างกับการที่เรากู้ยืมเงินจากแบงค์นะคะก็ต้องมีการทำสัญญาแล้วก็มีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรากู้เงินจากบุคคลภายนอกเนี่ยเราบอกว่าไม่คิดดอกเบี้ยมันก็จะดูแปลกๆนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่คนที่มีความสัมพันธ์กับในเรื่องของเป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นหรือว่ากลุ่มกรรมการกันนะคะก็ควรจะต้องมีการคิดดอกเบี้ยจะดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันนะคะการคิดดอกเบี้ยก็มีผลกระทบกับทางงบกำไรขาดทุนแล้วก็เรื่องของตัวภาษีเช่นเดียวกันเพราะว่าจะทำให้ตัวค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการที่เราบันทึกดอกเบี้ยจ่ายนะคะแล้วก็ทำให้ภาษีเราลดลงนะคะค่ะประเด็นของน้องที่ท่านนี้ที่ปรึกษาเข้ามานะคะเพราะว่าน้องอยากจะวางแผนเรื่องของ ที่จะขยายธุรกิจนะคะแล้วก็อยากจะมีตัวที่ดินเอาไว้สำหรับทำธุรกิจมากขึ้นแล้วก็มีอาคารเอาไว้เก็บสินค้ามากขึ้นนะคะแต่ว่าก็เป็นกังวลว่าจะเลือกรูปแบบไหนในการที่จะเอาทรัพย์สินเข้ามานะคะเพื่อจะให้ได้ประโยชน์ในเรื่องของการบันทึกค่าใช้จ่ายแล้วก็การวางแผนภาษีด้วยนะคะข้อมูลทั้ง4ประเภทด้วยค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหลายๆอย่างด้วยนะคะว่าถ้าเราจะกู้แบงก์กู้ได้ไหมนะคะหรือว่าจะเพิ่มทุนผู้ถือหุ้นมีพร้อมเงินเพิ่มทุนทุกคนหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปที่พี่เก่งได้แนะนำน้องไปนะคะ ค่ะนั่นก็พี่เก่งก็ขอสรุปในเนื้อหาของคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ